สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านคะวันนี้จะพามาดักบั้งลันนะคะ นี่เลยค่ะไม้ นี่นะคะบั้งลันอยู่ข้างหลัง สะพายมาเลยค่ะ โอเคค่ะเราไปดักกันเลยดีกว่าไปค่ะ โอเคค่ะเราก็ดักกระบอกสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะคะว่าจะหมานหรือเปล่าโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะไปค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะได้เวลามากู้บังลันกันแล้วนะคะไปค่ะเราไปลุ้นกันนะคะว่าจะมีตัวหรือเปล่าว่าจะได้สักเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ <laughs> โอเคค่ะเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าไปค่ะ มาค่ะมาลุ้นกระบอกแรกกันดีกว่าค่ะนี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีตัวหรือเปล่าเอ่ย มีหรือเปล่า เดี๋ยวรอให้น้ำออกให้หมดก่อน อย่างนี้เลย เหมือนจะมีนะคะ อาจจะเป็นมีค่ะมี ได้ยินไหมคะ น่าจะเป็นตัวเล็ก <laughs> ไปกระบอกต่อไปเลยค่ะ มาค่ะมาลุ้นกระบอกที่สองกันนะคะว่ามีตัวหรือเปล่าเอ่ย มีไหม เอ่ย อุ้ยมีค่ะ นี่นะคะ <laughs> ถือว่ามานะคะกระบอกที่สองกระบอกแรกก็มีตัวบอกที่สองก็มีตัวนะคะไปค่ะไปลุ้นต่อเลย ไปค่ะลุ้นไปเรื่อยๆค่ะ เกือบแล้ว <laughs> เกือบหากระบอกตัวเองไม่เจอแล้ว นี่ค่ะ มีตัวหรือเปล่า มา ลุ้นกันเลยนะคะ โอ้โห มีค่ะ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> ตัวจะเล็กๆนะคะ ไปค่ะ ไปต่อเลย ไปค่ะ ไปต่อกันเรื่อยๆ นี่ค่ะ อีกกระบอกนะคะ มีตัวไหมเอ่ย ปึ๊บ อันนี้เห็นไหมคะ ก้ามปู มีปูแถมมาด้วย ไปต่อค่ะ มาค่ะ ลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ โอ้โห มีค่ะ โห น้ำหนักใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อเลยค่ะ มา เรามาลุ้นกระบอกนี้กันเลยนะคะ ว่ามีตัวหรือเปล่า กระบอกสุดท้ายแล้วค่ะ กระบอกสุดท้ายแล้ว จะมีให้เราไหมเอ่ย ว่างเปล่าค่ะ ไปค่ะ เราไปสรุปกันที่บ้านเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ อันนี้ปูเอาไว้ก่อน <laughs> เสียง เปียว <laughs> นี่ โอ้โห ตัว ไม่ออก
งูหรือเปล่า
เฮ้ <laughs> เดี๋ยว นี่ค่ะ มาแล้ว ปู มา กระบอกสุดท้ายปู มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม <laughs> โอ้ ปูตัวเดียวค่ะ
พอดีมือหนึ่ง
<laughs>
มือหนึ่ง
มือหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผลงานนะคะ ที่สะสมไว้ค่ะ นี่ ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนาๆชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ